ตามต่อนะคะเลขเด็ดปฏิทินหลวงปู่สวงนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าเป๊ะๆเลยนะคะงวดนี้ตามต่อนะคะว่า เด็ดงวดนี้จะให้อะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะปฏิทินหลวงปู่สวงนะคะ งวดวันที่1กุมภาพันธ์2564นะคะงวดนี้ ตรงวันตรุษจีนนะคะ15ค่ำเดือนยี่นะคะ เลขที่เห็นนี่เลยนะคะ เกี่ยวพันกันแบบนี้นะคะเห็นเป็นเลข4นะคะ เลข2เลข6ก็ได้นะคะ บางคนตีออกมาได้เลข3ก็ได้นะคะ เลข7ก็ได้อีกนะคะ มันมองได้หลายแบบหลายมุมนะคะเลข0ก็ใช่นะคะนี่เลยนะคะแต่ที่มองเห็นชัด3ตัวเน้นๆเลยนะคะ คือ426นะคะ426นะคะนี่คือเลขเด็ดปฏิทินหลวงปู่สวงนะคะ ท่านไหนนี่ชื่นชอบก็เปิดหน้าจอแคปไป พินิจพิเคราะห์ไปลองลากเส้นดูแล้วกันนะคะว่า ใช่แบบที่เราเห็นหรือเปล่านะคะนี่เลยนะคะงวดนี้ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะคะหลวงปู่สวงจะนำโชคมาให้กับทุกคนหรือไม่ต้องรอลุ้นรอติดตามนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ถ้าท่านไหนชื่นชอบเลขเด็ดปฏิทินนะคะช่อง 3A มีมาฝากท่านบ่อยเลยนะคะมีหลายชุดนะคะก็ขอให้ติดตามกันแล้วกันนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ